ทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล ตอนนี้นะคะสำนักงาน
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องซาบีนา
สำนักงานนะคะ หัวขาเออ
หนูนาชาแนล
แก๊งสามสลึงนะคะ
ว่าคอยล้วงเรา
นะรายงานข่าวจากแก๊งสามสลึงนะคะ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
เออ เออเออ
เราจะมาทราบนะคะว่าไทยอุดรนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะ
ไม่ ก็คือวันนี้
อืม
อ่า อีลี่แล้วบสิบ่ค่อยยอมเด้แต่วันนี้พี่เพชรรู้สึกยังไงที่ไปหาหมอ
อืม
และ เป็นหยังคือตัดสินใจคือตัดผมอะนะอ่า
อ่าใช่เพราะ
หลายๆคนก็อยากรู้ดิ
อ่ะโทรศัพท์ลงก่อน
อืมทำไมทำไมถึงไปยอมไปหาหมอครับวันนี้
ก็มีน้องๆขอมาเนาะ
อืม
อย่างสามสลึงขอมาไปเถอะอ้อนวอนไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อืม อืม
ผู้ติ๋วก็มาช่วยกล่อมไปเถอะไปเถอะไปเถอะที่นั่งกินข้าวกันเมื่อวานน่ะเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ไปเถอะไปเถอะ เอฟ ซี ก็บอกไปเถอะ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 
อืมอืม
ตกตอนเช้ามาก็ สักพักแล้ว ที่แรกว่าจะไม่ไปหรอก
อ่าอ่า
ไปไปไปเดี๋ยวจะซื้อเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องนึงโทรศัพท์มันแตก โทรศัพท์จะแตก
เออ
อืม
เนาะ
อ้าวค่อยก็เปลี่ยนให้แล้วเนี่ย
มันก็ดีเด้บาดนี้มันบ่ล่ะก็เลยไปไป
เออเออ
อืมอืม
ก็ไปไปก็บ่อยากได้ดอกโทรศัพท์นะเพราะว่ามันมีใส่อยู่
อืม อืมอืม
อืม
บาดนี้ก็กันได้ก็ดี
อืม
บาดนี้เนาะ ไปฮอดแล้วก็
พอหาหมอแล้ว
ไปหาหมอไปคลินิกแรก
คลินิกว่า
ภูมิใจหลายเพราะว่ารอดรอดแล้วคลินิกเปิดแต่หมอเพิ่นหมอเพิ่นหยุด
อืม เออ
เข้าไม่เข้าวันนั้น
ก็เลยละลิกละลีเลยข่อยก็สิได้เมื่อบ้านแล้วเพิ่นว่า
อืม
อืม
บาดนี้พา
เขา อืม
ถ้าข่อยวนเข้าตลาดไปปุ๊บ
อืม
ป๊าดห้างกันอันนี้ก็คลินิก
อืม
อันนี้ก็คลินิกอัน อันเอียงกับสายตาอันนี้ก็คลินิกอันผิวหนัง
อืม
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 อันนั้นก็
โรงพยาบาล
ร้าน เภสัช
อืม
อันก็คลินิก รักษาทุกโรคอันก็คลินิกผิวหนังป้าเลี้ยงกันอยู่เป็นตับแล้ว
หนูบอกแล้วว่าแถวนั้นคลินิกเยอะ
โอ้ ข่อยเขาหลงเขาเป็นในดงคลินิกแบบนี้ บ่รอดคักๆข่อยคิดในใจแต่ไม่กระแม่นอีหลีบาดนี้
เออ
อืมอืม
บาดนี้พอเข้าไปปุ๊บ มองซ้ายมองขวาพากันตัดสินใจเอาหมองได้เฮาเพิ่นว่า
อืม
คุณ ไปข้ามถนนไปก็ถือว่าโชคดีอยู่เพราะว่าเขาถึงหมองนะ
อืม อ
เออเอือ
ม
เอ้ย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 
เอาอีหลีดิ
เออเออ
อืม
อันเพิ่นอันอันนั้นแม่เป็น เฮาเข้าไปเพิ่นก็ ขอกรอกประวัติเนาะ
อ่า
ขอประวัติจังซั่นจังซี่ กรุณารอคุณหมอสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณหมอมาเนาะ
อืม
แป๊บเดียวจ้าคุณหมอโทรมาแล้วเนาะ
อืม
แบบนี้เฮาก็นั่งเหรียญ ปุ๊บถ้านั่งเหรียญโทรศัพท์ตาสีตาก็เบิ่งอยู่เด้
อืมอืม
อืมพี่เบียร์ก็คือกันเด้
อืม เหล่สาวเหล่สาวเหล่สาวเออเออเอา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 
แม่นบ่
ธรรมดา
เบียร์ทำไมหน้าแดง
เจ้า
เบียร์
ไม่ก็ดูด้วยกันเนาะ
ครูติ๋วครูติ๋วหูข้างนู้น
ขาเด้อขาอยู่หม้องหันเด้อ
หูหูขาขาขา
กิ่งเขาร้อน
ขาอยู่นั่นเด้อ
บาดนั้น
อืม
พอปุ๊บคุณหมอมาแล้วก็ตอนนั้นสิมีคนตรวจอยู่สองคนเนาะ
อืม
ข้อยก็เข้าใจว่าคนแรกที่เพิ่นไปท่าก่อนน่ะเพิ่นสิตรวจก็ใช้เวลาทำใจได้หลายเติบหั้นนะว่า
อืม
พอดีก็เรียกผู้นั้นเข้าไปข้อยก็นั่งทำใจอยู่นั่นล่ะ
มีสองคนเนาะที่ไปหา
มีสองคนช่วงนั้นคุณเพชรเข้ามาเลยเพิ่นว่าเอ้าคือไวแท้พะนะว่า
อืม
ขึ้นเตียงนอนเลยพะนะว่าเหยียดขาออกพะนะว่า
อืม
รอหมอแป๊บนึงค่ะเพิ่นว่าเนาะ
อืม
บาดนี้พอหมอมาตรวจหมอก็มาถามเบิ่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เพิ่นก็เบิ่งแผลเบิ่งหยัง
อืม อืม
ว่าดีเด้นี่มาไวนี่
อืม
แผลเจ้าอั่นเกิดจากเชื้อโรค
อืม
แมลงกัดเจ้าไปเกามันมันคันแม่นบ่มันสิเป็นตุ่มใสๆเพิ่นเว้าถูกเบิดเลย
อืม อืม อืม
เป็นตุ่มใสๆแล้วมันก็แตกเองแล้วมือเจ้าไปจับนั่นจับนี่มาเจ้าพยายามไปจับนั่นแล้วมันเลยมันเลยอั่นเชื้อโรคมันติดเชื้อ
อืม
นั่นล่ะบาดนี้แต่ว่ามันบ่ทันมันบ่ทันเข้ากระแสเลือดเดะ
อ่าอ่า
อืมเพราะว่าเราไปก่อน
อืมอืม
คันปล่อยไว้อีกจักสองสามมื้อมันอาจสิเข้าไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
อันหม้องนี้สองหม้องก็อาจสิบ่ยังไกลอาจสิได้ไปนั่งเฮ็ดงานใหม่อยู่เทิงสะพาน
อืม
<laughs>
เนาะ
ตัดขาเลยเจ้า
อืม
ย่านบ่ล่ะคะเนี่ยย่านบ่
โอ้ยพี่น้องป้องปายฟัง
หน้าฟิวเจอร์เจ้า
อ่ะอ่ะมามา
อืม
อืมพี่น้องป้องปายฟังเอาไว้เด้อ
พอเตือน
อ่าอ่า
อืมแผลน้อยๆอันก็อย่าประมาทเด้อ
อืม
อืมรักษาเจ้าของไว้ก่อนเงินหามื้อใดก็ได้
แม่น
อืมแล้วบัดนี้ก็ พออั่นคุณหมอเพิ่นเจ้าต้องให้น้ำเกลือเด้เดี๋ยวหมอสิให้น้ำเกลือเจ้า
อืม
ให้สองขวดสามขวดแล้วแต่คุณหมอเพิ่นสิจัดมาให้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ป๊าดคิดในใจข้อยคือสินอนโดนแท้เพราะว่าเราเห็นในโรงบาลที่เพิ่นอั่นให้น้ำเกลือเนาะ
บ่
เนี่ยเขาคิดว่ามี
น้ำน้ำเกลือเออน้ำเกลือสิกระปุกประมาณนี้เดะ
โดนเนาะ อืม
คันสามขวดห้อยเรียงกันข้อยว่าอั่นสี่ทุ่มข้อยสิได้เมือบ้านบ่บาดนี้
อืม
อืม
คิดในใจแม่นบ่ล่ะ
อืมอืมอืม
เขาใส่ยาเขาใส่ยา
สันนิษฐานไป
อืม
บัดนี้คุณหมอเพิ่นก็ไม่เป็นไรอันนี้น้ำน้ำเกลือชุดนี้น่ะจะเป็นประมาณสิบนาทีไม่เกินสิบนาทีเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เข้ามาแล้วก็ให้อั่นพยาบาลผู้ช่วยเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เข้ามามา จับก่อนแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาเข็มมา
อืม
ข้อยก็เล็งเข็มเด้อบาดนี้
โอ้
เพราะว่า
อืม
ยเข็มแบบ
ข้อยเป็นคนย้านเข็มอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
ย้านย้านเข็มอันตราย
อืม
อืม
ข้อยก็สิบ่อยากไปหาหมอข้อยย้านเข็ม
อืม
บาดนี้อั่นข้อยก็ภูมิใจเดะ
อืม
คุณหมอบอกว่ามาเดี๋ยวคุณหมอจะฉีดนะ
อืม
เพื่อจะเอาน้ำเกลือเข้าโอ๊ยเนี่ยข้อยย้านเข็มมันก็ไม่ต้องกลัวหรอกเข็มแค่นี้เองพะนะว่า
อืมอืม
อืม
จักสิเอามาให้เบิ่งเฮ็ดหยังเอาเสี่ยงๆแล้วก็แล้วคนแฮ่งย้านเลยว่าเข็มเล็กน้อยพะนะว่าเอามาใกล้ๆตาก็เลยข้อยก็นอนเบิ่งเข็มอยู่จั่งซี้เอ้า
เออ เออ
โอ๊ยบาดนี้ก็
อืม
เพิ่นก็มัดแขน
ทำใจแล้วเห็นแล้ว
ทำใจก็แบบอืมอืมบาดนี้ปึ๊บเพิ่นก็มัดมัดแขนเนาะนี่นี่อันอันกลุ่มแรกนี่
อ่า เออ
เพิ่นมัดแขนเสร็จปุ๊บแทงปึ๊บเข้าไปก็
อืม
หมายถึง มองนี่บอกไอ้
อืมตรงนี้ละ
อืม
เข็มแรก
เข็มแรก
อืม
บาดนี้ก็เพิ่นก็ปึ๊บแทงเขาน้ำเกลือให้น้ำเกลือเนาะ
อืม
บาดนี้บึ้ดนึง มันก็ปวดแท้
อืม
ข่อยเข้าใจว่ามันปวดเนี่ยคือว่าอัน ยานี่ ไปต่อต้านกับอัน ที่อันเชื้อโรคพวกนี้ไหม
อ๋อ
มันก็ปวด
มันกำลังสู่กัน
เออ มันก็ต้องแบบอ้อข่อยลุกต้านเจ้าแล้วเจ้าต่อต้านข่อยแบบมันโจมตีกันนะนะ
อืม
บัดนี้ยันเปิดประตูยางวักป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 ักเป๊ะ หมอต้องเจาะใหม่ให้จ๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้บโดนเส้นเลือดเจ้าคนนะว่า
อืม
เอาคุณหมอเป็นอีหยังกับผมมาเนี่ยคนนะว่า
อืม
คุณหมอเพิ่นก็หัวเราะคุณหมอเพิ่นก็น่ารักเนาะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็ มาหมองนี้ได้บาทเนี่ย
อ่า
เออตรงไหน
ก่อนที่จอที่เป็นต้องกำชับเลย
อืม
นี่
ตรงนี้อีก
อืม
อืม
มัดหมองนี้ไว้ย่างดีเลยเอาหนังยางมัดปุ๊บ
อืม
อืม
กำลังกำลังสีแท่งเลยแหละคุณหมอเพิ่นก็เลี้ยวบ้างไงเนาะเอาแม่นๆเด้อ เพื่อนบอกอื้อหือ เนี่ย อันนี้เห็นว่าดิเส้นมันโค้งมาอย่างนี้มันเลี้ยวมาอย่างนี้
อืม
นั่นแหละที่เป็นคิดไม่ใจเจ้าจะแท่งถือของเลี้ยวเด้อ แท่งถือเส้นตรงๆเด้อมันบ้าล่ะ
เออ
แล้วเราก็แท่งเนี้ยแท่งปึ๊บเข้าไป
อืม
ปึ๊บมัดแขนบาดหนึ่ง
อืม
มัดแล้วก็เออ เบิร์ดไปขวดแรก
อืม
ขวดสองตามมา กันว่าละมีขวดสีเหลืองสีหนึ่งขวดนั้นเป็นชุดใหญ่แค่กระทิบ
อืม
อืม
ป๊อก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  น้องกับเขาไม่ให้กำลังใจเนี่ยเขามาพี่เบียร์ก็เข้ามาแบบโอ้ย โตเย็นรอดมาเนาะมันนี่ รอดมาเนาะเจ้ามันเนี่ย ปล่อยกับพุ่มใจแล้วมาให้กำลังใจกันนะโอ้ยรอดมาเนาะเจ้ามันคุณก็คนนอนมาตีงเลยคนนี้ จับไม่ได้บาดอยู่คนหนึ่งก็ให้น้ำเกลือล้วนอยู่คนนึง อีกคนหนึ่งก็เข้ามา ใส่ขาขาขาเข้าไปเทียบกับ เดี๋ยวเมื่อมาจับขาแหม
อืม
บาดเนี่ยพอดีอืม คุณพยาบาลเนาะคุณพยาบาลเนาะ เดี๋ยวอย่าเลยลีเลยลี่พี่เบียร์
คืออันนั้นแหละเอาไอ้คือหามผมสาว
เอาก็ไปน้ำกันเนาะ นั่นแหละกูติ๋วอยู่ข้างนอกใช่ไหม
เออ
เจ้าไม่เห็นเจ้าเด็ดเขาบอกให้
เออ เบียร์หูเจ้าจะหลุดจากมาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็มีการไปยืนตอนที่หมอล้างแผล
ฮะ
อืม
ไม่น่าล่ะ
ต้นไปยืน
ไม่ออกมาเนาะ
ต้นไปยืนอยู่ข้างกระปุกน้ำเกลือ ครับถ้าวันไหนผม เผื่อวันไหนผม จะโทรมาหานี่มันจะเป็นยังไงเผื่อเผื่อกินยาไม่ถูกวิธีเผื่อไอ้นั่นนะนี่คุณหมอ
โอ้
เอ้
ร้ายกาจนะเนี่ยร้ายกาจนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวถามก่อนสรุปแล้วใครเป็นคนขอเบอร์หมอคะ
อื
นี
แล้วมี
มพยา
เอ่้ย
เอายืนแล้วยืนแล้วบาดเสียแล้ว
คุณเตียวคุณเตียวจะทำอะไร ใจเย็นคุณเตียว
อย่าอย่ายกขาเด้อ
ไปให้นั่งสูงอยู่เลย
กิ่งก็ล้อลงไปเลย
เบอร์
ครูติ๋วเตรียมพร้อมแล้วค่ะตอนนี้
เอาละบาดนี้ก็อัน
อ่า
มาใส่เลย
หอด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 หมออ่าทำแผลให้
ฮะ ขอเบอร์
ขอเบอร์หมอขอเบอร์
ขอเบอร์
อืม
หมอ
หมอ
เพิ่นก็ล้างแผลล้างหยังให้เนาะบาดนี้
อืม
เพิ่นก็